ถ้า 3 อย่างนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ พัดลมตัว 12 โวลต์นะครับ เพื่อที่เราจะต่อ 12 โวลต์นะครับสำหรับ การ เป็นชุดนอนนาเล็กๆของพี่นะครับ เราก็เสียบเข้าไป เห็นไหมครับ ตอนนี้มันคือมันชาร์จนะครับ มันชาร์จ สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับ มีพี่ท่านหนึ่งให้โจทย์ผมมานะครับ ว่าเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ที่ มีแผงอะมอร์ฟัสหนึ่งแผงแบบนี้นะครับ เนี่ย เราจะใช้ อุปกรณ์อยู่ 3 อย่างนะครับ ที่เราจะใช้ ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับ พี่แกอยากได้อยากใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือพัดลม 2 ก็คือชาร์จแบต ของมือถือนะครับ 3 ก็คือใช้ไฟส่องสว่างนะครับ พี่แกก็ให้ผมแนะนำเกี่ยวกับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ผมก็เลยแนะนำไปว่าถ้า 3 อย่างนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้อย่างไรนะครับ ก็คือเราจะเอา พลังงานนะครับจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผ่านตัวคอนเวอร์เตอร์นะครับ ผ่านตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปลงในแบต แค่นี้นะครับ แล้ว ส่วนอื่นเราก็ใช้พลังงานจากแบต ใช้เกี่ยวกับไฟฟ้า ใช้เกี่ยวกับพัดลมนะครับ มันสามารถใช้ได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ดูนะครับ พี่แกก็สั่งมาแล้ว ผมก็จะรีวิวให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการรีวิวในการชาร์จแบตนะครับ จากแผงอะมอร์ฟัสหนึ่งแผงคือแผงนี้นะครับ แผง 140 พอดีพี่แกก็มี 140 วัตต์นะครับ แกจะใช้แผงเดียว ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเอาสายนะครับ สายไฟที่ต่อมาจากแผงอะมอร์ฟัสนะครับ เป็นสายดำแดงหรือว่า เป็นสายไฟธรรมดาก็ได้นะครับ เป็นสายไฟธรรมดาก็ได้ มาต่อเข้ากับตัว อาจจะละเอียดนิดนึงนะครับ PV ลบนะครับ PV ลบเป็นสายลบนะครับ ที่มาจากแผง ดูนะครับ ตอนนี้ไม่มีแดด ไม่มีแดดเท่าไหร่นะครับ มันไม่ค่อยมีไฟแต่มีสะเก็ดนิดนึงนะครับ PV ลบนะครับ ผมใส่ช่อง ลบนะครับ กำลังจะ ต่อสายสีแดงนะครับ สายสีแดงคือสายบวกนะครับ เข้าไป PV บวกนะครับ แล้วพัดลมระบายความร้อนของคอนเวอร์เตอร์ก็จะทำงานนะครับ เห็นไหมครับ พัดลมมันก็หมุน ตอนนี้ขั้นตอนของคอนเวอร์เตอร์จบแล้วนะครับ สำหรับ ใครที่จะชาร์จนะครับหรือว่าใช้ระบบ 12 โวลต์ก็คือ L1 บวก L1 ลบนะครับก็คือ 12 โวลต์ L2 บวก L2 ลบก็คือ 12 โวลต์เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับใครที่จะใช้ 24 ก็เอา L1 บวก L1 ลบมาขนานกันมาอนุกรมกันนะครับ ตอนนี้คือผมจะชาร์จแบตก่อนนะครับชาร์จแบตก่อน ดูนะครับ ทีนี้ผมจะชาร์จแบตก็คือเอาตัว control charge นะครับ control charge ผมก็ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับต่อเข้ากับ แบตเตอรี่แล้ววันนี้ไม่มีแดดนะครับต้องขอโทษด้วย ต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ ไฟในแบตเตอรี่มี 12.3 โวลต์นะครับ ดูไปด้วยกันเลยนะครับ ผมก็จะเอา สายของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแดงนะครับสายนี้จะเป็นสีแดง สีแดงก็คือผมจะเอาใส่ L2 บวกนะครับ สีดำผมจะเอาใส่ L2 ลบนะครับ ตอนนี้ไม่มีแดดนะครับ <laughs> ไม่มีแดดครึ้มๆเหมือนพายุจะเข้านะครับ ตอนนี้ก็ มันเห็นไหมครับ มันชาร์จแล้วตอนนี้คือ แบตเตอรี่เราก็มีไฟเข้าไปแล้วนะครับ ดูด้วยกันนะครับว่า ก็ประมาณ 1.6 แอมป์นะครับไม่มีแดดเลยนะครับ ก็เข้าขนาดนี้ก็ถือว่า เรื่อยๆนะครับแล้วทีนี้นะครับ ต่อไปนะครับโจทย์ข้อแรกของพี่ก็คือ พี่อยากชาร์จมือถือนะครับในตัว control charge นะครับ รุ่นใหม่ๆหรือว่าหลายๆรุ่นนะครับมันก็จะมี USB อยู่แล้วนะครับ USB ตัวนี้เป็น USB 5 โวลต์นะครับเนี่ย ตัวนี้ สำหรับไอตัวมือถือของเรามันก็จะมีสายแบบนี้นะครับ สาย USB นะครับ เราก็เอา USB สาย USB ของมือถือมาเสียบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เนี่ย อันนี้คือมือถือนะครับ เราก็เสียบเข้าไป เห็นไหมครับตอนนี้มันคือมันชาร์จนะครับมันชาร์จ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าเนี่ย ตรงมุมนะครับตรงมุมมันจะขึ้นสถานะชาร์จนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถชาร์จใช้งานได้แล้วนะครับ ชาร์จมือถือ ต่อไปนะครับต่อไปก็คือโจทย์ต่อไปก็คือไฟนะครับไฟแสงสว่างนะครับ หลอดตัวนี้คือหลอด LED นะครับมันจะรับไอช่วง แรงดันระหว่าง 12 โวลต์ถึง ถึง 85 โวลต์นะครับ เริ่มจาก 12 โวลต์ขึ้นไปมันเริ่มทำงานนะครับ เดี๋ยวผม ตอนนี้คือผมต่อเสร็จแล้วนะครับ ผมจะไม่ใช้ตัวนั้น ผมจะใช้ตัวนี้ที่มันแตกนะครับ เราจะเห็นชัดๆเลยนะครับ สายนะครับ สายผมรีวิวไว้แล้วว่าการต่อ ขั้ว E27 แบบนี้นะครับ เนี่ย แบบตัวนี้นะครับ ต่อยังไงนะครับ ให้พี่ไปหาดูนะครับ ก็คือเราเอาหลอดไฟตัวนี้มาแล้วก็ใช้งาน ต่อเข้าแล้วเราต้องรู้จักบวกลบนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือ เราจะใช้งาน หลอดไฟตัวนี้นะครับ หลอดไฟนี้ ด้วยแบตเตอรี่เนี่ยเห็นไหมครับ แบตเตอรี่ทุกอย่างคือเราเอาพลังงานเข้าไปในแบตแล้วเราใช้ผ่านแบตเตอรี่นะครับ แล้วเราใช้ไฟจากแบตเตอรี่ดูนะครับ ต่อไป จริงๆแล้วเราต้องรู้บวกลบนะครับ ก็มี นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือไฟที่เราได้จากแบตเตอรี่นะครับ ก็คือเอาพลังงานไฟทั้งหมดบรรจุเข้าไปในแบตก่อนนะครับ แล้วเราสามารถชาร์จได้2ต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือ โจทย์ที่3ก็คือพัดลมนะครับ ผมแนะนำให้พี่ใช้พัดลมตัว 12 โวลต์นะครับ เพื่อที่เราจะต่อไฟจากแบตเตอรี่นะครับ จากแบตเตอรี่ ลูกนี้นะครับ ลูกสีเขียวๆเนี่ย ก็คือมันจะมีสายนะครับ สายข้างหลัง คลิปสำหรับการประกอบก็มีเยอะนะครับ สายดำแดงนะครับ แดงก็คือบวก ดำคือลบนะครับ พัดลมจะทำงานได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ พัดลมจะสามารถทำงานได้เลย ไฟก็มี การชาร์จแบตเตอรี่การชาร์จแบตมือถือก็ชาร์จได้นะครับ ด้วยคอนเวอร์เตอร์ ชาร์จลงแบตนะครับสำหรับพี่ที่มีแผงเดียวนะครับ อยากใช้ สมมติว่าผมจะบอกแนะนำให้ใช้ผ่านตัวแบตเตอรี่เลยนะครับ แล้วเราปรับระบบของเราให้เป็น 12 โวลต์นะครับ หรือว่า 24 โวลต์ได้หมดนะครับ โอเคนะครับสำหรับโจทย์ของพี่นะครับ ตัวคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็ ชาร์จได้นะครับ ชาร์จได้ ตัวนี้ไม่มีแดดเลย ได้ 2.1 แอมป์นะครับได้ 2.1 แอมป์ ไฟตัวนี้ใช้จากแบตนะครับแล้วก็มือถือ ดูมือถือตอนนี้ก็มือถือกำลังชาร์จได้ 81% แล้วนะครับ แล้วก็พัดลมนะพัดลม ก็คือทุกอย่างจะใช้ปรับมาเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับสำหรับ การ เป็นชุดนอนนาเล็กๆของพี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับพี่ที่ อยากได้ชุดนอนนาแบบง่ายๆนะครับแบบง่ายๆไม่ต้องผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ